สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับช่องดาราเด็กน้องออกัสค่ะ มื้อนี้มีเมนูมาแนะนำค่ะพี่น้อง ค่ะมีเมนูมาแนะนำเลยค่ะอันนี้ทอดหมูค่ะ ทอดหมู กุ้งลวกกุ้งค่ะพี่น้อง ลวกกุ้ง น้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ ผักต้ม ค่ะผักเป็นสวนเลย ตำบักหุ่งค่ะ ขาดบ่ได้คืออาหารหลักคือตำบักหุ่งค่ะ มาค่ะมามื้อนี้น้องออกัสมาค่ะมื้อนี้เพิ่นยังบ่ทันได้นอน แต่ว่าเพิ่นกินข้าวแล้ว
นั่งก้ม
นั่งก้มหน้าอย่างเดียวค่ะพี่น้อง
ดูใกล้กันเลยน้องกัน
นั่งก้มหน้าอย่างเดียวเลยมาค่ะมากินข้าวนำกันมาค่ะมา
มันนะ
ข้าวแลงค่ะข้าวแลง มื้อนี้กินข้าวกับสมาชิกค่ะ มื้อนี้สมาชิกมาครบเลยมื้อนี้ พี่เติ้ล พี่เติ้ลกินดิ ทำไมพี่เติ้ลไม่พูดไม่จาเลย อ่ะเติ้ลกินข้าวเลย คุณอ่ะก้มข้าก้มเนี่ยเถอะลูกออกัส ออกัสสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูกหนู
ไม่พูดไม่จา
บอกว่าจากลุ่มย่างเดียว หนู
กัด หนูกัด
จังสิล่ะโดนๆสิมาเทียนึง เมื่อนี้พระท่านนอนก็เลยพาเพิ่นมาก ถ่ายคลิปนะจักหน่อยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เมนูหลายแห้งมื้อนี้
หลาย
แม่นบ่พี่เติ้ล หนูอย่าก้มมากสิลูกออกัส บอกให้สวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับก่อนลูก เร็วๆ
ไม่ทำเลย
อารมณ์ใดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยากกินแจ่วบองวันนี้แม่ เงือดไหลจักอารมณ์ใดบุ
ไม่อยากจิ้มน้ำจิ้ม
อิหยัง
ไม่อยากจิ้มน้ำจิ้มเลย
ลวกผักนะพี่น้อง ลวกผักขา ผักชะอมบ้านเฮา ต้นหอม ไล่หวัด ผู้ใดเป็นหวัดหายใจบ่ออกหายใจติดขัดกินมันนี่ลงไปลงเลยค่ะ น้องออกัสจะก้มหน้าก้มตาอย่างเดียว
ออกัส ออกัส
คุณน่ะเบื้องหน้าเพิ่นเนี่ย <laughs> พูดนะพี่น้อง ผักขา ผักจะอมลวก กับต้นหอม คนกินผักอยู่พี่เอาไปไว้พุ่น เนาะพี่เติ้ล
ให้คนได้กิน
มาเด้อค่ะแซ่บอยู่ นี่อยู่กันครบกระบวน เอาอันหยัง เอานี่บอก
ใช้ได้ เครื่องหุ่นยนต์ สั่งของสำเร็จ
อะไรเติ้ล โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ยทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
ครับ
หลานชายหน่อยคือเป็นจังซั่นล่ะครับ หนูคือเป็นจังซั่นล่ะลูก
หัวหน้าช่อง ก้มหน้าก้มตา
เจ้าของช่องคือเป็นแนวนั้นก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเลย
หัวหน้าช่อง
โอกาส
หัวหน้าช่องดูอย่างเดียว ไม่สนใจใคร
เจ้าของช่อง มีผู้ใดกินข้าวแลงหรือบ่น้อกันนี่น้อ มาเด้อค่ะมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ เนาะพี่เติ้ล ทอดหมูกับแซ่บว่ะ เอาแล้วเริ่มมีต่อต้านแล้ว บอกว่าให้สวัสดีท่านผู้ชมแน่ลูก หนู ออกัส เฮียนห้องหกเด้พี่น้องอย่าไปโฟกัสในตรงนั้นนะพี่น้องเด้อ โฟกัสกับเขาเด้อค่ะเด้อ คือห่อนจ้ะ พอเปิดพัดลมจากข้าวกันได้ค่ะ ห่อนทั่ว
ไอ้ดัง
แม่ร้อนเนาะ
แม่ร้อนเนาะ
แม่ร้อน
กินต่อ
แซ่บแซ่บแซ่บ กุ้งก็แซ่บพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ อันแจ่วบองนี่กินผู้เดียวเด้อค่ะเลยลุยได้ผู้เดียว ตักได้ผู้เดียวกินผู้เดียว พระเจ้าบ่กินน้ำ กดเบิ่งให้นี่เด้อค่ะเด้อคลิปก็ได้ คลิปน้องใหม่คลิปช่องใหม่ ของน้องออกัสเพิ่น
อย่าลอกว่าเอาสิ
จักนาทีแล้วล่ะ
เราว่า
อันเว้าโดนเพิ่นสิเบื่อน่ะนะ เออ ฮะอีหลีซะบ่โอ้ยคือไปเถอะพี่น้อง กินข้าวยังบ่ทันจะครึ่งท้องอยู่ เดี๋ยวจะค้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หนู สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนลูก สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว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  บงบงบงอยู่นี่ เอาค่ะเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะค่ะเด้อเพราะว่าน้องออกัสเพิ่นง้อแงค่ะ เพิ่นอยากเบิ่งโทรศัพท์ บ่เปลี่ยนอันการ์ตูนให้เพิ่นเพิ่นเลยง้อแงค่ะเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนค่ะเอาไว้พบไปพ้อกันใหม่เด้อค่ะกับช่องดาราเด็กน้องออกัสค่ะสวัสดีค่ะ